มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โฉมหน้าดาราเพียงคนเดียวที่ประยุทธ์ จันทร์โอชายอมยกมือไหว้ เรียกว่าหลายคนคงจะรู้จักกันดีสำหรับแจ็คแฟนฉันที่มักจะมีเรื่องฮาๆมาให้เราได้ขำขันอยู่เสมอนะคะ ล่าสุดแจ็คแฟนฉันได้ไปเยือนช่อง YouTube ของนักแสดงสาวรุ่นพี่เกรซกาญจน์เกล้า ซึ่งบางช่วงบางตอนการสัมภาษณ์หนุ่มแจ็คถูกพิธีกรยิงคำถาม มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ซึ่งแจ็คเข้าใจคำนี้ บอกว่านี่คือสิ่งที่ทำให้คนคนเดียวไม่มีใครทำได้นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีเคยยกมือไหว้ มั่นใจว่าเรื่องนี้ไม่มีใครทำได้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้แจ็คแฟนฉันนะคะ ที่เล่ามาก็คือตอนนั้นแจ็คบวชเป็นพระค่ะ จากนั้นมดดำคชาภาก็ส่งพระแจ็คนั้นไปบวชที่วัดในประเทศอินเดีย ผ่านเวลาไปสักพักก็เห็นทหารมาลงที่อินเดีย ซึ่งทหารเหล่านั้นเป็นทหารอินเดีย ก็มีการแจ้งพระแจ็คว่าพลเอกประยุทธ์จะมาที่วัด ซึ่งภรรยาของพลเอกประยุทธ์ก็จำพระแจ็คได้ค่ะ จากนั้นพลเอกประยุทธ์นะคะ ก็เดินเข้ามายกมือไหว้นมัสการพระแจ็ค คนก็ถ่ายรูปเอาไปลงโซเชียลจนกลายเป็นไวรัลค่ะ ก็คือตอนนั้นนะคะแจ็คแฟนฉันได้บวชเป็นพระค่ะพลเอกประยุทธ์ก็เลยยกมือไหว้นมัสการพระแจ็คเท่านั้นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ